หลังจากนั้นเราจะได้ประกอบพิธี กาติโน สังโฆ ทาเร
ปนรัตโตยะถามณิโชติระโตยะถา ตะตุมังภวัตวันตรายโยสุขี
พระองค์นั้น แม้เสด็จปรินิพพาน สุปฏิปันโนนาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปู สุจิระ ปารินิ พุตังติ ที่ระลึกนับถือ ขอพระสงฆ์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังราคณาตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา สามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
ความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ท่านประนมมือขึ้นนะครับผม ทุกท่านประนมมือนักเรียนประนมมือขึ้น ร่วมจิตร่วมใจถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
สาครัง เอวะเมวะอิโตทินัง มิธัมมังสรณังคัจฉามิสรณะขมะนังนิธิตัง
อามะพันเต ปา
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรม